ถ้าสมมุติครูเก๋มีลูกแล้วลูกร้องไห้จะโอยังไง ข้อสอบเคยออกปีหนึ่งค่ะ ตอบได้ให้รางวัลหนึ่งร้อยบาทค่ะ สองพยางค์สองพยางค์ค่ะ ใครบอกโอเอโอเออาอาแนะนำให้ไปเต้นรถแห่ลูก แล้วก็ปีนต้นไม้ขย่มไปเลยลูก เอาเร็วๆหนึ่งร้อยบาทค่ะ เพิ่มค่ะสองร้อยค่ะ เออเอาซิ เอานกแก้วเหรอลูก <laughs> นะคะเร็ว ว่า คำดาวยังไม่ใช่ อันนั้นแปลว่าใจเย็นๆสองพยางค์ค่ะ ลิ้นได้ขาดไปแล้วฮะ สองพยางค์ค่ะเขาใช้คำว่าอะไรป่ะเฉลยค่ะ เขาใช้คำว่าแด่แด่ค่ะ เด็กๆแด่แด่เนี่ยฝรั่งเขาจะใช้แด่คือตรงนั้นค่ะคือเด็กเนี่ยเด็กเล็กจะมีการดึงความสนใจได้ง่ายอ่ะหนูลูกสมมุตินี่สมตุ๋ยนะลูกครูเก๋อ่ะลูกเอ้ยอย่าร้องไห้ลูกลูกไม่คงไม่พูด shut up นะไม่ได้ทีนี่ เออเงียบเลยอย่างไรไม่ได้ใช้แด่แด่ตรงนั้นสิลูกทำหน้าแบบนี้ด้วย แต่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  เร็วๆเด็กๆหันไปหาเพื่อนแล้วพูดหนึ่งสองสามแต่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  อุ๊ยเจอรุ่นพี่ที่แอบชอบพี่คะแต่แต่ อะไรเงี้ยแด่แด่ ข้อสอบออกด้วยนะลูกปีหนึ่ง เด็กๆคะเราไปตะลุยข้อสอบจริงกันต่อค่ะพร้อมหรือยังลูก Are you ready? เลิศผู้หนูน่ารักมากอยากเดินจุ๊บทีละคนเลย น่ารักนะ อันนี้เป็นข้อสอบปีหกหนึ่งเช่นเดียวกันเด็กๆจำไว้นะลูกจะปังเราต้องทำข้อสอบจริงเยอะๆเราจะเก่งขึ้นรู้เขารู้เราเขาบอกว่า practice makes perfect ฝึกมากย่อมได้มากเนาะดังนั้นอันนี้อ่านว่าสาเลยลูกหนึ่งสตีฟสองสตีวี่ เออเลิศอีเด็กโรงเรียนนี้นะถ้าเธอพูดอย่างนี้อีกฉันจะไปว่ายน้ำโรงเรียนลูกแล้วนะ เออเอาเซ อยู่อาคารไหนบอกแม่มาเดี๋ยวนี้ สระว่ายน้ำอะไรอยู่หน้าโรงเรียนลูก